นักวิทยาศาสตร์ชาวสวิสพัฒนาหุ่นยนต์ขนาดจิ๋วจากอาหารปลาที่สามารถเคลื่อนที่บนผิวน้ำเพื่อเก็บข้อมูลคุณภาพน้ำ โดยใช้กลไกการปล่อยสารที่ไม่เป็นพิษเพื่อขับเคลื่อนยนต์ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเอโกปอลีเทคนิค เฟเดราลเดโลซาน หรือ EPFL มหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นนำของโลกในสวิตเซอร์แลนด์ ได้พัฒนาหุ่นยนต์ขนาดเล็กคล้ายเรือยนต์ ขนาด 5 เซนติเมตร หนัก 1.43 กรัม ทำจากอาหารปลาบดผสมกับไบโอพอลิเมอร์ ภายในมีผงกรดซิตริก และโซเดียมไบคาร์บอเนตปิดผนึกด้วยเจล เชื่อมต่อกับอ่างโพรพิลีนไกลคอล เมื่อหุ่นยนต์นี้ลงน้ำ น้ำจะซึมผ่านเจลทำปฏิกิริยากับผงเคมีทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดันออกมาจากไกลคอลทำให้เกิด Marangoni Effect และสามารถเคลื่อนที่ไปบนผิวน้ำซึ่งมีความเร็วประมาณ 15 เซนติเมตรต่อวินาที เมื่อหุ่นยนต์จม ปลาก็สามารถที่จะกินหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ ช่วยลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ โดยหุ่นยนต์นี้มีศักยภาพที่สามารถตรวจสอบคุณภาพน้ำผ่านการติดตั้งเซ็นเซอร์ กระจายอาหารและยาในฟาร์ม หากไม่ถูกกินก็จะสามารถย่อยสลายเองได้เช่นกัน